สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทใน มวย อ้อมน้อยเวทีช่องสามที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกา ยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็เอาข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทมาฝาก แฟนๆมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณากันเริ่มเลยนะครับมวยไทยมวยช่องสามเวทีอ้อมน้อยขึ้นชกเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่ง เป็นมวย รอบแม็กซีนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงนะครับน็อตใหม่อนิตยาพรจะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับ กึกก้องปวราลักษณ์นะครับแต่เดิมตามรายการเก่านี้จะเป็น มามามเอกบางไทรนะครับมามามนี่ถอนไปทางทีมงานก็เลยดึงเอากึกก้องปวราลักษณ์ มาเข้าเวรแทนนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ น็อตใหม่เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดจุดสี่ส่วนกึกก้องนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดจุดสองนะครับคู่นี้ เลทเปิดให้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับน็อตใหม่เป็นต่อ ห้าสี่ นะครับเนื่องจากว่าสภาพความพร้อมการเตรียมตัวนี่ดีกว่าเยอะกว่ามากกว่านะครับ กึกก้องนี่น่าจะรู้เรื่องหน้ารู้เรื่องหน้าไม่เพียงไม่กี่วันนะครับสภาพความพร้อมการเตรียมตัวนี้อาจเป็นรองเลทก็เลยเปิดให้ทางฝั่งน็อตใหม่ออนิตยาเป็นต่อที่ ห้าสี่ นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่น็อตใหม่นะครับ ความพร้อมสภาพการเตรียมตัวมีเยอะกว่ายังไงก็ น่าจะดีกว่าแน่นอนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงครับน็อตใหม่เลทเปิดต่อ ห้าสี่ ขยับมาดูคู่ที่สองนะครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีอ้อมน้อยฝ่ายแดงนะครับเพชรวารินสอสมหมาย ฝ่ายน้ำเงินนี่ชาละวันอันสุขุมวิทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เมื่อเช้านี้นะครับเพชรวารินมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดจุดสี่ ส่วนฝ่ายน้ำเงินชาละวันนี่มาหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ เพชรวารินฝ่ายแดงเป็นแชมป์นะครับป้องกันแชมป์ชาละวันฝ่ายน้ำเงินนี่มา ท้าชิง ฝ่ายน้ำเงินนี่อาจจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงลอยกว่าสูงกว่านิดหน่อยนะครับ คู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับเป็นการป้องกันแชมป์เลทเปิดมาอยู่ที่ไขต่อรองนะครับสูสีมากแต่ยังไงผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับได้เปรียบเรื่องสภาพส่วนสูง อาจจะเป็นผู้มาเยือนนะครับไม่ใช่เจ้าบ้านเพชรวารินนี่อาจจะเป็นผู้เจ้าเป็นเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าต่อยเวทีนี้ค่อนข้างเยอะกว่าแล้วก็บ่อยกว่าเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นทีมเจ้าบ้านส่วนฝั่งชาละวันนี้ไม่ค่อยได้มาต่อยที่เวทีอ้อมน้อยแห่งนี้บ่อยนักนะครับน่าจะอยู่เป็นฝั่งทีมเยือนวันนี้ถึงแม้ว่าเป็นฝั่งทีมเยือนแต่ว่าได้เปรียบเรื่องสภาพส่วนสูงนะครับสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อย แถมฟอร์มก็ยังสดด้วย สามฟอร์มหลังนี่ถือว่าชนะรวดในฟอร์มสดเหลือหลายนะครับฝ่ายน้ำเงินชาละวันผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาละวันอันสุขุมวิทนะครับน่าจะ เบียด เอาชนะคุณคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับต้องพูดว่าเบียดเบียดผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินชาละวันน่าจะเบียดเอาชนะพร้อมกับ คว้าเข็มขัดแชมป์จากเอวของเพชรวาลินมาได้สำเร็จนะครับสูสีครับคู่นี้แต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินชาละวันอันสุขุมวิทครับ อยากมาดูคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนะครับสมิงเดชเด็กไฟฟ้า ส่วนฝ่ายน้ำเงินพลังชัยลูกเมืองเพชรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้สมิงเดชนี่มา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสอง นะครับลดไป สามจุดสอง ค่อนข้างลดน้ำหนักเยอะนะครับทางฝั่งของสมิงเดชส่วนฝ่ายน้ำเงินพลังชัยนี่มา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ ลดเพียงแค่จุดสี่นะครับคู่นี้ไม่รู้ว่าสมิงเดชนี่จะลดลงจะลดได้หรือเปล่านะครับถือว่าถึงแม้ว่าลดได้ก็จะมีพลังเหลือที่จะเอาไว้ ใช้ตอนขึ้นเวทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ขึ้นชกกันในตอนเที่ยงด้วยซึ่งดูแล้วมีเวลาถึงแม้ว่าลดได้แต่ว่าเวลาพักผ่อนมีไม่เยอะนะครับผมว่าพละกำลังนี้อาจจะถดถอยไป ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสมิงเดชแต่ว่าอาจจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับคู่นี้เลทเปิดมาอยู่ที่ใครต่อรองนะครับ คู่นี้ผมขอเปลี่ยนใจนะครับจากวันนั้นที่ฟันธงชอบไปที่สมิงเดชปรากฏว่าวันนี้มาลดน้ำหนักเยอะผมก็เลยขอเปลี่ยนไปชอบที่ทางฝั่งของ ฝ่ายน้ำเงินนะครับพลังชัยลูกเมืองเพชรนะครับ พละกำลังน่าจะเหลือเยอะกว่าทางสมิงเดชนะครับเพราะว่าสมิงเดชนี่ลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะยังไม่รู้ว่าจะลดได้หรือเปล่าด้วยนะครับแต่ถึงแม้ว่าลดได้เวลาพักผ่อนน่าจะมีน้อยนิดเนื่องจากว่าขึ้นชกตอนเที่ยง พละกำลังนี่ถดถอยไปเยอะแน่นอนพอถึงเวลาขึ้นเวทีนี่ ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคู่นี้ปลายๆผมชอบไปที่พลังชัยลูกเมืองเพชรฝ่ายน้ำเงินนะครับเลทเปิดใครต่อรอง ขยับมาดูกันคู่ที่สี่นะครับ ฝ่ายแดงนี่เพชรมงคลสิทธิ์อิติสุขโตนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ดีทีลูกบ้านใหม่นะครับลูกบ้านใหม่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เมื่อเช้านี้เพชรมงคลฝ่ายแดงนี่มาหนึ่งร้อยแปดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินดีทีลูกบ้านใหม่นี่มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก ขาดจุดสี่นะครับ คู่นี้นี่ ดีทีฝ่ายน้ำเงินนี่มาดีมากนะครับเนื้อตัวนี่ปึกเลยนะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักขาดนี่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการ ฟิตที่ เรียกความฟิตที่สมบูรณ์จริงๆนะครับเนื้อเนื้อตัวนี้มาดีมากมาแน่นปึกเลยครับสำหรับ ดีทีลูกบ้านใหม่นะครับคู่นี้เลทก็เลยเหวี่ยงมาอยู่ทางฝั่งของฝ่าย น้ำเงินดีทีลูกบ้านใหม่นะครับต่อ ห้าสี่ อาจจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับเลทก็เลย เหวี่ยงมาอยู่ทางฝั่งของฝ่ายน้ำเงินนะครับดีทีลูกบ้านใหม่แต่ว่าในตัวนี้แน่นปึกครับ คู่นี้ผมก็เปลี่ยนชอบนะครับทีแรกวันนั้นที่ชอบฝ่ายแดงเพชรมงคลไว้วันนี้ดีทีมา รูปร่างนี่แน่นปึกเลยครับยังไงตัวเงินตัวเล่นนี่ เยอะแน่นอนสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะครับ ดี ที เรทเปิดต่อ ห้าสี่ ผมก็ขอเปลี่ยนเป็นฟันธงไปชอบที่ ดี ที ลูกบ้านใหม่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าเนื้อตัวนี้มาดีมีตัวเงินมาเล่นเยอะด้วยนะครับฝ่ายน้ำเงิน ดี ที ลูกบ้านใหม่เรทเปิดต่อ ห้าสี่ ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงิน ดี ที ลูกบ้านใหม่ครับ ส่วนนักมวยที่ชอบในรายการมวยช่องสามเวทีอ้อมน้อยนะครับต้องบอกว่าแค่ชอบนะครับไม่ใช่มวยเด็ดนะครับมวยมวยชอบของผมในเวทีอ้อมน้อยช่องสาม ผมขอชอบไปที่ คู่ที่หนึ่งนะครับน็อตใหม่อนิตยาพรนะครับสภาพความพร้อมการเตรียมตัวนี่มีเยอะกว่าแน่นอนเนื่องจากคือกล้องนี่ มาแทนกระทันหันไม่ทราบว่ารู้ล่วงหน้ากี่วันสภาพการเตรียมตัวนี่มีน้อยกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นน็อตใหม่นี่ สภาพความฟิตความความฟิตการเตรียมตัวมีเยอะกว่าน่าจะดูดีกว่านะครับยังไงก็ต้องเป็นมวย ตัวยืนมวยในรายการไว้ก่อนนะครับมวยชอบของผมช่องสามก็คู่หนึ่งครับน็อตใหม่อนิตยาพรครับ แล้วก็การลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้สักนิดนึง ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็กระโดดข้ามเพื่อเอาตัวรอดให้ได้นะครับแล้วท่านจะโชคดีและก็อยู่ในวงการนี้ได้อีกนานแสนนานครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ